ให้กาแฟได้ชุ่มชื้น โอ้โหดูกาแฟฟูฟ่องขึ้นมาทิ้งไว้ประมาณ20วิครับให้มันฟูขึ้นมาก่อน สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดี เช้าวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม 2568 แล้วครับวันนี้เป็นวันสิ้นสุดของ วันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมแล้วพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ เดือน 6 มิถุนาโอ้โหเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจะครึ่งปีแล้วครับ โอเค เช้านี้พยากรณ์อากาศนะครับก็ยังเหมือนเดิมเขาก็ว่าฝนจะตกประมาณเที่ยงๆนะครับก็แต่ตอนนี้ยังพอมีแดดอยู่รีบซักผ้ากันนะครับวันนี้วันเสาร์ โอเค เช้านี้เรามาดริปกาแฟกันดีกว่านะครับผมจะใช้ดริปเวียดนามนะครับในการดริปกาแฟแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นในตู้เย็นมีนมสดด้วยเดี๋ยวเราจะ drip on milk กันดีกว่านะครับต้มน้ำรอแล้วครับ ส่วนกาแฟที่ใช้วันนี้พอเป็น milk นมนะครับผมก็ใช้กาแฟของชุมพรโรบัสต้าชุมพรคั่วเข้ม ดูสิว่ามันจะสู้นมได้ขนาดไหน โอเค ขั้นแรกก็ไปบดกาแฟกันก่อนครับสักครู่นึง นี่ขั้นแรกนะครับ ก็บดกาแฟกันก่อนโอ้โหกาแฟเข้มข้นสวยงาม มันแผลบ เด็ดเลยกาแฟเช้านี้ บดกาแฟสักครู่นะครับ โอเคช่วงเวลารอบดกาแฟนะครับผมก็ไปเอานมมา นี่ที่ตีฟองนมครับ โอเคตีฟองนมก่อนเลยให้ฟองนมมันตีขึ้นก่อนเดี๋ยวเรา drip on milk เลยครับ รอบดรอน้ำเดือดแล้วก็ตีฟองนมไปด้วยรอสักครู่หนึ่ง โอเคกาแฟบดเสร็จแล้วนะครับ ละเอียดสวยงามทีนี้เราก็ ปิด ตัวตีฟองนมครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เอาดริปเวียดนามนะครับนี่ฟองนมสวยงามเลย วางลงไป โอเคใส่กาแฟได้เลยครับ เรียบร้อย ไปจิบกาแฟกัน รวมกาแฟกันนะครับ ให้กาแฟได้ชุ่มชื้น โอ้โหดูกาแฟฟูฟ่องขึ้นมาทิ้งไว้ประมาณ20วิครับให้มันฟูขึ้นมาก่อน สวยงามเลย โอเค ผ่านไปนะครับก็น้ำหนึ่งได้เลย โอ้โหดูขีม่ามาซะก่อน เวียดนามก็ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ สวยงาม โอเค น้ำสุดท้ายกันนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟ โรบัสต้าชุมพร ดริปเวียดนาม นมสดและเตา APG ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับสวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้เป็นกาแฟโรบัสต้าชุมพรครับแล้วก็ใช้ drip on milk เลยเรา drip ลงบนนมเลย โอ้โหหอมทั้งกลิ่นกาแฟหอมทั้งกลิ่นนมนะครับเรามาชิมกันดีกว่า โอ้โห กาแฟอุ่นๆนมๆมันๆยามเช้า มีความมันมีความหวาน สดชื่นยามเช้าครับกาแฟฟองนมยามเช้า